อ่าครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองด้วยนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเจอกันในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นป .ห้า นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ครั้งที่หกนะเป็นคลิปที่สองนะครั้งที่หกมีสองคลิปนะครับ คลิปแรกเราเรียนไปแล้วในส่วนของบทบาทหน้าที่ของธนาคารนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวเราจะคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในส่วนของสอเสือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับสอเสือ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับด้านภูมิศาสตร์นะครับ สถานที่เกี่ยวกับภูมิประเทศของประเทศนะครับ ก็คือเน้นหนักนะครับในด้านกายภาพด้วยภาพถ่ายนะครับ ทีเนี้ย ดูจากตัวอย่างอ่ะดูจากใบงานก่อนใบงานเนี่ยนักเรียนเขียนชื่อนามสกุลเรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่านักเรียนน่ะไม่เขียนชื่อนามสกุลมาคุณครูให้คะแนนไม่ได้ พอคุณให้คะแนนไม่ได้ปุ๊บคุณครูก็จะใส่ศูนย์ในช่องช่องนั้นเลย เพราะนั้นนักเรียนอยากได้คะแนน นักเรียน เอ่อเขียนชื่อมาให้เรียบร้อยนะครับ ใบงานใบนี้นะห้าทับหนึ่งนะครับสอเสือ ห้าจุดหนึ่ง ปปา ห้าทับหนึ่งนะครับ โอเค มาดูคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนติดรูปภาพที่แสดงทางกายภาพในจังหวัดของนักเรียนพร้อมบอกข้อมูลนะครับ นักเรียนติดรูปภาพเนี่ย ไม่เอาดีกว่า นักเรียนจะต้องไปถ่ายรูปมาทำเป็นสติ๊กเกอร์ แล้วก็มาบ้วงโมอะไรอีก คุณครูเปลี่ยนใหม่ คุณครูขอใหม่นะครับ ขอให้นักเรียนวาด วาดรูปภาพ ในจังหวัดของตนเอง อะไรก็ได้ที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อะไรก็ได้ที่อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ที่เป็นเมนหลักของนครสวรรค์เลยนะครับ ดูตัวอย่าง อ่ะเขามีตัวอย่างมาให้ อ่ะ อันนี้น้ำตกทีลอซูเนี่ย อยู่จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดตาก น้ำตกทีลอซูนะ แล้วเขาก็เขียน คำอธิบายลักษณะทางกายภาพของน้ำตกทีลอซูตรงนี้นะครับ ก็บอกว่า น้ำตกทีลอซูเนี่ย คุณครูขยายก่อน น้ำตกทีลอซูเนี่ยตั้งอยู่ในเขตรักษา พันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังอำเภอเอออำเภออุ้มผางจังหวัดตาก มีลักษณะเป็นน้ำตกภูเขาหินปูน ขนาดใหญ่เกิดจากลำห้วย กอท้อ ลำน้ำทั้งสายตกลงสู่หน้าผาสูงชัน มีน้ำไหลแรงตลอดปีเนี่ยนี่คือลักษณะการกายภาพของน้ำตกทีลอซู แต่คุณครูน่ะ ใบงานนี้เห็นไหมนะครับ นักเรียนมีรูปพื้นที่รูปวาดตรงนี้อยู่นะครับ ให้เรียนวาดรูปภาพ วาดภาพระบายสีนะ วาดภาพระบายสี ระบายสีด้วยนะครับ คุณครูให้สีนักเรียนไปทุกทุกเทอมเลย นะครับ ทุกเทอมเลย สียังอยู่ครบดีอะไรดี นักเรียนไม่ค่อยระบายสีมาเลยนะครับ ให้วาดภาพระบายสีจังหวัดนครสวรรค์ อะไรก็ได้ที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์ วาดให้เต็มเลยนะ วาดให้เต็ม เต็มกรอบคุณครูตีกรอบมาให้นะครับ วาดให้เต็มเลย แล้วก็ให้เขียนลักษณะทางกายภาพว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมีลักษณะทางกายภาพอย่างไร นะครับทั้งนี้นักเรียนอาจจะไม่ได้ ทำไม่ได้อ่า อธิบายลักษณะทางกายภาพไม่ได้นะครับเพราะนั้นคุณครูก็เลยไป search หาข้อมูลมาให้ว่าลักษณะทางกายภาพของนักเรียนของจังหวัดนครสวรรค์น่ะมีอะไรบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรียนมาดูนะครับนี่คือตัวอย่างอ้าว ผิดเดี๋ยวครูขอออกออกจากตรงนี้นะ ปุ๊บ อ้าวกดผิดอีก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก คุณครูไปกดบันทึกเดี๋ยวรอให้มันรันแป๊บหนึ่ง นะครับ บันทึกนานเลยทีเดียว ก็คือจังหวัดนครสวรรค์ช่วงนี้นักเรียนก็วาด วาดรูประบายสีเลย นะครับแล้วก็มีคำอธิบายอยู่ประมาณ สามสี่ บรรทัดนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ อันนี้ครูเป็นไฟล์รูปภาพมาให้นะครับอ่ะ จังหวัดนครสวรรค์นี่ เมนหลักของจังหวัดนครสวรรค์ที่ครู ให้ให้ที่ครูอันนี้นะจังหวัดนครสวรรค์น่ะก็คือนครสวรรค์คือถ้าเกิดเห็นรูปมังกรก็คือเรารู้เลยว่าเป็นจังหวัดนครสวรรค์ คุณครูก็จะเอารูปมังกรเนี่ยขึ้น ขึ้นไม่ให้นะครับวาดรูปมังกรเลยนะครับว่าให้เป็นมังกรนะ นะครับแล้วคำอธิบายใต้ภาพอ่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจังหวัดนครสวรรค์ เดี๋ยวหน้าจอครูเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวครูมูฟต้องมูฟหน้าจอตัวเองรูปตัวเองใช่ไหมเนี่ยก็มูฟมาทางนี้อ่ามูฟมาทางนี้ อ่า จะได้เห็นชัดๆนะครับได้เห็นรูปชัดๆนะโอเค จังหวัดนครสวรรค์ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มเหมาะแก่การเกษตร เป็นที่ราบประมาณสามในสี่ของพื้นที่ของจังหวัด มีแม่น้ำสายสำคัญก็คือแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน อ่าสี่สายไหลรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านช่วงกลางของจังหวัด และมีเพียงหกอำเภอเท่านั้นที่ตั้งอยู่ในแม่น้ำสายหลัก แม่น้ำสายหลักของจังหวัดนครสวรรค์คือแม่น้ำอะไรครับแม่น้ำเจ้าพระยา ปิงวังยมน่านสี่สายรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากน้ำโพที่ตลาดเทศบาลและมีเพียงหกอำเภอเท่านั้นที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านนะครับอันนี้เดี๋ยวให้เรียนลอกข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ เออแม่น้ำปิงยมและน่านอ๋อมีวังด้วยเดี๋ยวขอโทษทีครับตรงนี้ขาดแม่น้ำวัง อ้าวเขียนไม่ได้ปาร์ตแป๊บหนึ่ง เขียนไม่ได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่าเขียนไม่ได้เอ้ยอ่ะเขียนไม่ได้ไม่เป็นไร นะครับ นักเรียนเขียนเติมให้ครูแล้วกันนะครับเออเอาแม่น้ำวังมาด้วย แม่น้ำวังนะวอแหวนนี่เห็นอากาศงองูนะครับแม่น้ำวัง ปิงวังยมน่านสี่สายนะครับรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านช่วงกลางของจังหวัด อ่าก็คือแม่น้ำเอ ภาสารอ่าตรงภาสารนะนักเรียนเคยไปไหมตลาดปากน้ำโพนะครับและมีเพียงหกอำเภอตั้งอยู่บนแม่น้ำสายหลักนะครับนี่คือลักษณะทางกายภาพของจังหวัดนครสวรรค์เนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเรียนวาดรูปเน้นวาดรูปนะ เน้นวาดรูประบายสีให้เรียบร้อยเขียนชื่อด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับเรื่องกายภาพของจังหวัดนครสวรรค์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ